มหายุทธ์หยุดพิภพบทที่ 311 ภาพลวงตาของผู้อาวุโสดวงตาดำ ค่ายกลโลหิตครอบคลุมท้องฟ้าของยอดเขาสวนหยิง พลังหยวนในพื้นดินเคลื่อนตัวเข้ามารวมตัวกัน ทำให้สีหน้าของผู้คนเปลี่ยนไป เสียงดังหึ่มๆ ค่ายกลโลหิตก่อตัวเป็นปากที่ดูน่าสะพรึงกลัวมาก ใต้ปากสีเลือดสดคือลูกแก้วแสงสีดำ ทว่าเผชิญหน้ากับค่ายกลที่มีพลังรุนแรง ลูกแก้วแสงกลับไม่สะดุ้งสะเทือนแม้แต่น้อย มันลอยสงบนิ่งอยู่กลางอากาศ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวถึงภยันอันตรายที่คืบคลานเข้ามาใกล้ ภายใต้สายตาที่จับจ้อง ถึงซ่ามองไปที่ลูกแก้วเปล่งแสงสีดำนิ่ง สักพักร่างของเขาก็ค่อยๆลอยขึ้นไป มือขยับอย่างรวดเร็วสร้างตาประทับรูปร่างต่างๆ เสาแสงพลังหยวนขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขา จากนั้นก็แล่นเข้าไปรวมตัวกับค่ายกลโลหิตบนฟ้า กระบวนท่าของเถิงซ่าทำให้การก่อตัวของค่ายกลโลหิตเกิดรูปร่างที่ผิดแผกไปอย่างกระทันหัน บังเกิดแสงโลหิตเป็นชั้น เป็นชั้นมองดูราวกับเมฆสีเลือดอย่างไรอย่างนั้น พวกมันครอบคลุมค่ายกลขนาดใหญ่เอาไว้ ได้ยินเสียงฟ้าร้องเบาออกมาจากค่ายกล ค่ายกลเก้าเงามาร พินาศ แสงโลหิตกระจายไปทั่วท้องฟ้า ภายใต้แสงร่างของเถิงซ่ายืนผงาดอยู่ราวกับเทพอสูร ใบหน้าฉายแววเหี้ยมเกรียม ฉับพลันสลักบนลูกแก้วก็เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง เถิงซ่าชี้นิ้วออกไป คลื่นหยวนในพื้นดินก็ส่งเสียงครามแผ่วๆ แสงโลหิตบนท้องฟ้าถูกกลืนหายไป เกิดเป็นเสาแสงขนาดใหญ่สูงหลายสิบวา ท่ามกลางเสียงดังลื่นลั่นที่เกิดขึ้น เสาแสงทะลุผ่านก้อนเมฆ แล่นเข้ามาหาลูกแก้วสีดำด้วยความเร็วสูง ภายใต้สายตาของผู้คนที่จับจ้องด้วยความสนใจ มองขึ้นไปที่เสาแสงทรงพลังที่เคลื่อนตัวลงมาอย่างบ้าคลั่ง หลินต้งก็หรี่ตา มือกำหมัดแน่น หลินต้งจ้องภาพเบื้องหน้าอย่างไม่กระพริบ ขณะที่เสาแสงกดตัวลงมาอย่างรวดเร็วฉับพลันก็กระแทกเข้ากับลูกแก้วสีดำจังใหญ่ แรงกระทบนี้ทำให้ลูกแก้วสีดำนิ่งสงบสั่นไหว วงแสงสีดำเบาบางค่อยๆแผ่ซ่านออกจากภายใน เสาแสงสีดำที่ส่งพลังเข้าไปก็แทรกตัวเข้าไปด้านใน เสียงดังมาพร้อมกับคลื่นกระแทกส่งพลังกระจายออกเป็นวงแหวน ทว่าที่ทำให้คนประหลาดใจอย่างยิ่งยวดคือวงแสงสีดำไม่เขยื้อนเลย ทั้งๆที่เกิดการระเบิดจากการปะทะของเสาโลหิต กลับเกิดริ้วรอยน้อยเล็กน้อยเพียงบนพื้นผิวเท่านั้น ภาพนี้ทำเอาทุกสายตาที่จ้องมองถึงกับตะลึงงัน จอมยุทธและพรรคสำนักต่างๆที่แอบดูอยู่รอบเขาสวนหญิงก็แสดงสีหน้าเปลี่ยนไปมาก ลูกแก้วสีดำนี่คืออะไรกันแน่ ทำไมถึงได้ทนทานต่อการจู่โจมที่ทรงประสิทธิภาพเช่นนี้ได้ โดยไม่เกิดแม้แต่รอยขีดข่วน พรรคหุ่นเงาได้สมบัติอะไรกันมาแน่ มันแข็งแกร่งยิ่งนัก ในลูกแก้วสีดำเก็บอะไรกันไว้ ดูแล้วไม่น่าจะเป็นของธรรมดา หากพรรคหุ่นเงาได้ไปครอบครองแล้วก็คงจะเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยทีเดียว เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังไปทั่วราตรีที่มืดมิด จอมยุทธหลายคนดวงตาเปล่งประกาย พวกเขาเริ่มหันมาสนใจ ของลึกลับในลูกแก้วสีดำ แต่ละคนเกิดความละโมบโลภมาก ข้าไม่เชื่อหรอกว่าพละกำลังของพรรคหุ่นเงาทั้งพรรคจะสามารถทำลายสลักลงได้ สัมผัสได้ถึงสายตาที่ฉายแววโลภจาก เถิงซ่ารอบๆเถิงซ่าก็ฉายสีหน้ามืดครึ้ม เขาจ้องไปที่ลูกแก้วสีดำ จากนั้นร่างเขาก็ยื่นมือขึ้นไปข้างหน้า เร้าพลังออกมาก่อร่างมือยักษ์ ฉับพลันก็ส่งพลังเข้าไปในค่ายกล ค่ายกลก้าวเงามาร ล้างผลาญ เสียงคำรามที่แข็งกระด้างของคลื่นหยวนกำจายออกไปราวกับสายฟ้าฟาด มันพุ่งเข้าใส่ค่ายกลโลหิตบนท้องฟ้าอย่างดุดัน แสงสีแดงสั่นไหวรุนแรงฉับพลันก็สายธารเย็นเยือกสีดำพวยพุ่งออกมาจากภูเขา จากนั้นก็ดูดกลืนเข้าไปในค่ายกลโลหิตจนหมด ค่ายกลสั่นสะเทือน ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยแสงโลหิต ไอเย็นสีดำค่อยๆรวมตัวกันทีละนิดกลายเป็นร่างมังกรสีดำขนาดหลายร้อยวา ร่างของมันปกคลุมไปด้วยคลื่นพลังหยวนทรงพลังของจอมยุทธพรรคหุ่นเงาและไอเย็นลึกลับจากใต้ดินเทือกเขาสวนหยิง พลังแบบนี้แม้แต่จอมยุทธขั้นฮาวาระยะต้นก็ยังเทียบได้ยาก มังกรสีดำที่เห็นร่างได้ชัดก็ส่งเสียงคำรามเขย่าฟ้าดิน ทันใดนั้นร่างก็ทะยานราวกับเป็นสายฟ้าสีดำพุ่งตรงไปยังลูกแก้วสีดำอยู่ที่อยู่เบื้องล่าง การเคลื่อนของพลังสองสายที่ทรงพลังทำให้เกิดแรงระเบิดเป็นคลื่นหยวนวงกว้าง ช่างเป็นพลังที่สะเทือน สะท้อนที่น่ากลัวอย่างยิ่งนัก มังกรสีดำกระแทกเข้าใส่ลูกแก้วสีดำไม่ยั้ง ครั้งนี้ปรากฏการแสงสีดำไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้เหมือนครั้งก่อนเมื่อเผชิญหน้ากับแรงไร้ขีดจำกัดของร่างมังกรครั้งแล้วครั้งเล่า ระลอกคลื่นก็ปะทุเกิดการฉีกขาดบนพื้นผิวลูกแก้ว สุดท้ายก็ระเบิดเสียงดังขึ้น ฮ่าฮ่า ต่อให้สลักแข็งแรงแค่ไหนก็ไม่อาจต่อกรกับพลังของพรรคหุ่นเงาของข้าได้ เมื่อเห็นปราการแสงระเบิดออก หัดซ้ายหัดขวาก็แสดงท่าทีดีใจหัวเราะเสียงลั่น สลักกำลังจะเปิดออกแล้ว เมื่อเห็นภาพตรงหน้าหลินต้งหัวใจแทบจะหยุดเต้น ชิชะ ทำไมเปิดง่ายนัก นั่นเป็นผนึกที่ตาเฒ่าในศิลาพันปีต้าหวางสร้างเลยนะ เสี่ยวเตียวพูดเยาะเย้ย มันไม่เชื่อว่าพรรคหุ่นเงาจะมีพลังที่แกร่งกล้า โอ้ เมื่อหลินต้งได้ยินเสี่ยวเตียวพูด หัวใจก็กลับมาเต้นเป็นปกติ เขารู้ดีว่าผู้อาวุโสในตาสีดำมีพลังแข็งแกร่งขนาดไหน พอจับตามองต่อ ฉับพลันก็เห็นลวดลายสลับซับซ้อนมากมายบนลูกแก้วสีดำ สัญลักษณ์เหล่านั้นกำลังส่องประกายวูบวาบ พริบตาก็รวมตัวกันเป็นภาพลวงตา มองเห็นหัวมนุษย์ขนาดใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัว นั่นท่านอาวุโสนี่ พอเห็นใบหน้าของภาพลวงตา หลินต้งก็หลีตาลง เขารู้สึกอึ้งไปมาก เมื่อเห็นว่าภาพลวงตานั้น เหนือลูกแก้วสีดำนั้น คือผู้อาวุโสในตาสีดำที่เขาเคยเห็นในแท่นบูชา ก็แค่ภาพลวงตาที่ไม่สมบูรณ์ที่ตาเฒ่านั้นทิ้งไว้ เป็นแค่ร่างไร้ปัญญา แต่ก็มากพอที่จะทำให้พวกพรรคหุ่นเงาปวดหัวได้พอสมควร เสี่ยวเตียวพูด พร้อมน้ำเสียงกั้นหัวเราะ เมื่อร่างเงาของผู้อาวุโสในตาสีดำปรากฏขึ้น เขาก็เหยียดชี้นิ้วไปที่ร่างมังกรสีดำที่กำลังพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว นิ้วของผู้อาวุโสในตาสีดำชี้ขึ้น พลังมหาศาลก็ไหลออกจากปลายนิ้ว ทันใดนั้นมังกรสีดำที่กำลังขู่คำรามก็ดิ้นพล่าน ร่างค่อยๆเปลี่ยนเป็นหมอกสีเทา แม้จะมีคลื่นพลังหยวนมหาศาลคุมร่างไว้ ให้มันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตเสมือนจริง ทว่ามังกรพลังหยวนก็กลายเป็นอากาศธาตุไปทีละน้อย นี่มันหลินต้งรู้สึกทึ่งมากขณะเขาจ้องมองมังกรสีดำที่ค่อยๆซีดจางลง ตอนนี้เขารับรู้ว่าคลื่นหยวนจากพื้นดินสลายหายไปสิ้น ภายใต้ดัชนีของผู้อาวุโสในตาสีดำ แม้แต่คลื่นหยวนจากพิภพที่เป็นพลังธรรมชาติก็ยังสลายไปได้ ช่างเป็นพลังที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้ พลังแห่งความตาย ชิชิ ที่จริงตาเฒ่านั่นทรงพลังมากกว่า ขนาดควบคุมความเป็นความตายได้ง่ายเพียงพลิกฝ่ามือ ยามนี้เสียงที่แฝงไปด้วยความประหลาดใจหลุดออกมาจากปากของเสี่ยวเตียว พลังแห่งความตายงั้นเหรอหลินต้งชะงักไป เขาไม่เคยได้ยินชื่อพลังเช่นนี้มาก่อนในชีวิต อย่าเพิ่งสนใจเรื่องนี้นัก ขุมพลังของเจ้าในตอนนี้ยังไม่อาจฝึกคลื่นพลังเช่นนี้ได้หรอก แม้เจ้าจะเป็นจอมยุทธระดับเนี่ยนผา ก็ยังยากที่จะก้าวไปถึงพลังมหัศจรรย์นี้ได้ ไม่แน่อีกหน่อยเจ้าอาจจะสามารถฝึกคลื่นพลังเหนือชั้นนี้ก็ได้ เสี่ยวเตียวยิ้มพลางพูดให้กำลังใจตามแบบฉบับของมัน หลินต้งหัวเราะฝืนๆ ก็จริง ฝีมือของเขาตอนนี้ยังเทียบไม่ได้แม้แต่จอมยุทธขั้นฮวา สำหรับเขาขุมพลังระดับเนี่ยผาก็ไกลเกินเอื้อมแล้ว ไม่ต้องพูดถึงขั้นพลังลึกลับที่สามารถตัดสินความเป็นความตายของสิ่งมีชีวิตได้เพียงกระพริบตา ช่างเป็นพลังที่ฝัน เกินฝันเขายังไม่กล้า ต้องมีใครบางคนวางแผนก่อกวนนี่ ตอนที่เจ้าสิ่งมีชีวิต เจ้าอาจจะไร้เทียมทานแต่ก็แค่นั้น ตอนนี้เจ้าก็แค่มดตัวหนึ่ง แตกสลายไปซะ บนท้องฟ้าเถิงซ่าฉายแววในตามืดดำ เขาจ้องร่างเงาของผู้อาวุโสในตาสีดำ เขารู้ดีว่าตาเฒ่านี่เก่งกาจเพียงไหน หากแต่นั่นต้องเป็นตอนที่เขามีชีวิตอยู่นะ ที่ตาเฒ่าจะจัดการพรรคขุนเงาทั้งพรรคได้ง่ายราวกับพลิกฝ่ามือ น่าเสียดายที่ร่างเบื้องหน้าเป็นเพียงร่างเงาที่ไม่สมบูรณ์ มิหนำซ้ำยังเก่าแก่เสียจนพลังสับสน สิ้นเสียงตะโกนของเถิงซ่า เขาสะบัดแขนเสื้อจนปลิว ถุงเชียนคุณลอยออกมา ยาเสริมพลังปราณนับล้านเม็ดพุ่งออกมาจากถุงเชียนคุณ ค่อยๆรวมตัวเข้ากันเข้ากับคลื่นหยวน ก่อหมอกพลังหนาแน่นคลื่นหยวนกำจายไปทั่ว ไม่นานก็ลอยขึ้นไปบนค่ายกลโลหิตบนท้องฟ้า มหาศาลนัก เบื้องภาพเบื้องบนทำเอาหลินต้งตกใจ พรรคขุนเงาสมกับเป็นหนึ่งในสามขั้วอำนาจใหญ่ของภูมิภาคต้าหวางเสียจริงๆ การใช้ยาเสริมปราณล้านเม็ดในครั้งเดียว คงมีเพียงไม่กี่กลุ่มที่สามารถเอาเม็ดยาขนาดนี้ออกมาใช้อย่างง่ายดาย ดูดซับเม็ดยาบริสุทธิ์ไปล้านเม็ด ฉับพลันค่ายกลก็บังเกิดภาพลวงตาโลหิตขนาดใหญ่ขึ้น ท่ามกลางแสงจ้าที่สาดส่องมาจากดวงตาโลหิต พลังหยวนใต้โลกก็ปะทุขึ้นกลางอากาศโดยไม่มีเหตุผล เกิดเป็นคลื่นขยายออกไปอย่างต่อเนื่อง รอบเทือกเขาสวนยิง สายตานับไม่ถ้วนจับจ้องไปที่ดวงตาของโลหิตยักษ์บนท้องฟ้า สีหน้าของแต่ละคนเปลี่ยนสี คลื่นพลังคลุ้มคลั่งที่ออกมาจากดวงตานั้นรุนแรงจนทำให้สมองชาหนึบ พลังที่เคลื่อนไหวอยู่นั้นทรงพลังจริงๆ เปลือกตาของหลินต้งหดเกร็ง เขาสัมผัสได้ถึงพลังบ้าคลั่งที่ไหลออกจากดวงตาโลหิต ไม่นานเขาก็พยายามสลายกลิ่นอายของตัวเองอีกครั้ง เขารู้ดูตัวดีว่าถ้าดวงตาโลหิตสาดแสงใส่ร่างเขา วันนี้เขาคงถึงคราววิบัติเป็นแน่ ค่ายกลเก้าเงามารดวงตาโลหิต ในตาสีโลหิตก่อตัวขึ้น เถิงซ่าก็ฉายความมั่นใจขึ้นหลายส่วน การจู่โจมครั้งนี้รุนแรงพอที่จะสังหารจอมยุทธขั้นทวารระยะต้นได้สบาย แม้ว่าร่างเงาตรงหน้าจะแข็งแกร่งเกินใครเมื่อยามมีชีวิต แต่บัดนี้มันเป็นเพียงร่างเงากระจอกกระจอกที่ไม่สมบูรณ์ มันไม่มีสิทธิ์มาอวดเบ่งต่อหน้าเขา ฮึ ไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์รอดูข้าจะทำลายสลักของเจ้าเถอะ ความมั่นใจไหลวนอยู่ภายในใจ เถิงซ่าก้าวเท้าออกไปข้างหน้า ดัชนีของเขาวาดกระบวนท่าวูบไหว เสียงโหดเหี้ยมคำรามเป็นระยะ พลันนั้นดวงตาโลหิตตรงกลางค่ายกลก็เบิกโพลง ลำแสงสีโลหิตกวาดผ่านท้องฟ้า กลิ่นอายที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวก็ระเบิดออกไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 311 นะครับ ตอนต่อไปจะมาเมื่อไหร่ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจได้นะครับสำหรับคลิปที่ผ่านมาก็คอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ